สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม เชิญรับฟังรีวิวสินค้าวันนี้ แปด รายการ คลิกปุ่มสีแดงจะแสดงรายละเอียดร้านค้าจะมีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อ หากต้องการชมวิดีโอสินค้าย้อนหลัง คลิกปุ่มวิดีโอตามลูกศรสีเขียว จะแยกย่อยวิดีโอสินค้าของแต่ละวันไว้ กรณีคลิกปุ่ม Playlist จะแยกสินค้าแต่ละเดือนและแต่ละเดือนจะแยกย่อยออกเป็นแต่ละวันค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชร เรือนทอง แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สองจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สิบแปด ตัง เพชร ห้า ตัง สอง เม็ด และบริวาร สอง ตัง แปด เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม สิบเอ็ด เม็ด ศูนย์จุดสี่สี่ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ สี่หก ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นแหวนหน้าเล็กๆ ไม่ใหญ่นะคะ การประมาณขนาดสินค้าให้คุณลูกค้านำไม้บรรทัดมาวางตรงหน้า ดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้นะคะ การพิจารณาสินค้าออนไลน์อย่าใช้ความรู้สึกในการประมาณขนาดสินค้านะคะ เพราะอาจรู้สึกว่าเล็กหรือใหญ่เกินไปซึ่งคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่ะ แหวนสตาร์ซัฟไฟร์พม่าดิบล้อมเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบจุดสองห้า กรัม ล้อมเพชร สิบสี่ เม็ด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต และบ่า สิบแปด เม็ด ยี่สิบสอง ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดหกสอง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซัฟไฟร์คือพลอยเนื้อแข็งมีหลายเฉดสี อยู่ในตระกูลควอรันดัม มีความแข็งรองระดับลงมาจากเพชร ชิ้นนี้ได้ซัฟไฟร์สีขาวหรือไม่มีสี นำมาเจียระไนทรงหลังเบี้ย และล้อมด้วยเพชรขนาด สิบ ตังค่ะ ใส่ประดับนิ้วแล้วดูสวยเด่น เพราะนานๆจะเห็นซัฟไฟร์สีขาวแบบนี้ที และเป็นซัฟไฟร์ดิบที่ไม่ผ่านการเผา รวมทั้งมีสตาร์ที่ผิวหน้าพลอยค่ะ แหวนชาแนลหน้ากว้าง เรือนทอง เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบเอ็ดจุดสาม กรัม ประดับเพชร สี่สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท แหวนสไตล์ ซี ซี ได้รับความนิยม ใส่ประดับนิ้วแล้วดูสวยทันสมัย สำหรับท่านที่มีสร้อยข้อมือ กำไล จี้หรือต่างหูที่เป็นลาย ซี ซี อยู่แล้ว เมื่อนำมาจัดประดับเข้าเซตกัน เสริมให้การแต่งกายดูมีความลงตัว และแสดงถึงความเป็น perfectionist ของผู้สวมใส่ค่ะ การจัดเซตเข้าชุดกันของเครื่องประดับ เป็นการบ่งบอกถึงรสนิยม ความประณีต ความใส่ใจในรายละเอียดของการแต่งกายค่ะ ก้านแหวนมาค่อนข้างหนาและเป็นแหวนหน้ากว้าง หน้าแหวนสูงเกือบ สอง เซนค่ะ แหวนเพชรดอกไม้คู่ เรือนทอง เจ็ดสิบหกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบ กรัม ประดับเพชร ห้าสิบเจ็ด เม็ด หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง กะรัต และ สิบสี่ เม็ด เจ็ดสิบ ตังค์ ทั้งชิ้นงานเพชรรวม สองจุดสี่หนึ่ง กะรัต หน้าแหวนสูง สองจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ หกห้า ราคา แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นแหวนหน้าใหญ่ที่ประดับเพชรเยอะค่ะ ดีไซน์สวยโดยนำเพชรมากระจุกตรงกลางเป็นรูปทรงดอกไม้คู่กันสองดอกประดับบนล่าง ไซส์แหวนมาค่อนข้างใหญ่นะคะ เบอร์ หกห้า หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวน ทางร้านบริการลดให้ฟรีค่ะ เมื่อปรับไซส์แหวนเรียบร้อยแล้ว ทางร้านจะถ่ายหน้าตาสินค้าและก้านแหวน ให้คุณลูกค้าตรวจชมความเรียบร้อยก่อนจัดส่งค่ะ แหวนเพชรดอกไม้ เรือนทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดแปด กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด ยี่สิบสาม ตัง และเพชรบริวาร สอง ตัง สิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดสี่สาม กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสาม ตัง เพชร ยี่สิบสาม ตัง หน้าเพชรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ มิลค่ะ นำเพชรบริวารมาวางจัดประดับเป็นรูปทรงดอกไม้ งานเล็กๆดูไม่ใหญ่ใส่ประดับนิ้วในชีวิตประจำวัน เสริมให้นิ้วชวนมองยิ่งขึ้นและเป็นการบ่งบอกรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยจิก บุบหรือบิ่นจากการใช้งานค่ะ แหวนเพชรดอกไม้บ่าสามแถว เรือนทอง เจ็ดสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบจุดห้า กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด ยี่สิบสาม ตัง ล้อมด้วยเพชร ห้า ตัง สิบ เม็ด และบ่า สาม ตัง สิบแปด เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดสามสอง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นงานเพชรเยอะที่เพชรประดับเต็มหน้าและบ่าของแหวนค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนาๆ ทองตัน หนักถึง สิบจุดห้า กรัม งานดีไซน์สวยหวานเป็นทรงดอกไม้และเพชรประดับเล่นไฟดีทั้งหน้าแหวนและบ่าของแหวนค่ะ สินค้าทุกชิ้นคุณลูกค้าสามารถนัดชมสินค้าจริงได้นะคะ ทางร้านจัดส่งทางระบบปณ อี เอ็ม เอส สินค้าหากไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน สิบสี่นาฬิกาส่งของในวันนั้น กรณีกรุงเทพจะได้รับสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากได้ tracking number ค่ะ แหวนทับทิมแอฟริกาประดับเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบสามจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร หกสิบห้า เม็ด รวม สองจุดหกสี่ กะรัต หน้าแหวนสูง สามจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นแหวนหน้าใหญ่ที่ได้ทับทิมเจียระไนทรงรูปไข่ และประดับดีไซน์หน้าแหวนเป็นลวดลายไขว้ไปมา หน้าแหวนใหญ่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ สีทับทิมแดงฉ่ำ ทางร้านตรวจเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ระยะเวลาในการออกใบเซอร์ สองถึงสาม วัน ขึ้นกับสถาบันเซอร์ว่าออกผลให้ได้เร็วหรือช้านะคะ กรณีที่คุณลูกค้าอยู่นอกกรุงเทพเมื่อได้รับ Tracking Number แล้ว จะได้รับสินค้าภายใน สองถึงสาม วันค่ะ Tracking Number ที่คุณลูกค้าได้รับสามารถเช็คกับไปรษณีย์ไทยได้ว่าสินค้าอยู่ในขั้นตอนไหนของการจัดส่งค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยข้อมือดอกไม้แถว เรือนทอง เจ็ดสิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนัก สิบสองจุดเก้า กรัม ประดับเพชร เจ็ดตัง ห้าสิบเอ็ด เม็ด รวม สามจุดห้าเจ็ด กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดแปด เซน ช่วงเพชรยาว สิบสี่จุดสอง เซน สร้อยยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรเยอะถึง สาม กะรัตกว่า และเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดละ เจ็ด ตังมาวางประดับเป็นรูปทรงดอกไม้ เรียงกันเป็นแถว เป็นสร้อยที่ช่วงเพชรยาวมาก ยาวเกือบจะรอบวงเลยนะคะ รอบเส้นยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน สร้อยสามารถสั่งตัดสั้นได้ แต่กรณีที่คุณลูกค้าต้องการเพิ่มยาว จะต้องเติมทองเข้าไปและมีค่าแรงในการทำให้ความยาวเพิ่มขึ้นค่ะ เพชรเล่นไฟวิบวับ งานสร้อยข้อมือแบบนี้ หยิบจับมาใช้ในอีเวนต์ไหนก็ดูดี ใส่ได้ยาวๆ สามารถมอบเป็นมรดกให้รุ่นลูกหลานได้ค่ะ งานสร้อยข้อมือเพชรเป็นงานหรูดูแพง เพราะใช้เพชรประดับเยอะ ใส่แล้วบ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของผู้ครอบครองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ